เอาตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆทั้ง3คนที่ได้รับเลือกนะฮะในเทปแรกโอเคตอนนี้เรามาอยู่กับน้อง ANGEL DEATHGAME หรือว่าคุณนิวแล้วก็ Jirou Gamer หรือว่าน้องเมทาวีนะครับ ก็อูเนอร์คิว
ชื่อน้ำ
อะไรนะ
ชื่อน้ำ
นั่นแหละคุณเมทาวีนะ
อ้าว
ชื่อจริงเฉยเลยอ่ะ
เราเรียกชื่อจริงแม่งแล้วก็อูเนอร์คิวนะหรือว่าคุณแพมนั่นเองนะฮะ แล้วตอนนี้เราจะมาถามความรู้สึกเขาทั้ง3คนว่ารู้สึกไงที่ได้ถูกคัดเลือก มาประเดิมเลยเทปแรกของ youcast นะคุณนิวก่อนเลยเป็นไงครับ
รู้สึก เซ็กซี่ครับ
รู้สึก
เซ็กซี่ตรงไหนวะ
เซ็กซี่ตรงไหน
รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกพี่ๆก็ได้ทำรายการYouCast
อ๋อ
Channel เพื่อให้ นัก cast ปากใหม่อะไรประมาณนี้ได้เกิดนะฮะ
จริงๆในใจน้องคงแบบสัตว์รายการไร้สาระ อะไร
โอเคงั้นต่อไปคุณเมทาวี <laughs> เมทาวี
โอ้
น้ำ
โอ้
น้ำอ่อนหนูน้ำ
จ๋า จ๋า
เป็นยังรู้สึกยังไงบ้างที่ถูกคัดเลือกมาลงในรายการสุดแสนจะไร้สาระ
ก็ดีใจค่ะก็นะ ไหนๆก็ได้เลือกแล้วก็ ก็ดีใจฮะ
ใช่ฮะฮะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ส่วนคนนี้คนต่อไปไม่ได้เลยนะครับ คุณ the sim 3
คุณเดอะซิม
คุณแพม
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
รู้สึกเธอจะกระดิดกระดิ้นเป็นพิเศษนะครับ เรา
ดีก็ดี
ใช่
<laughs> แพมนี่เป็นไงบ้างครับที่ถูกคัดเลือกมา ในรายการเทปแรกเลยเทปก่อนเนี่ย
ก็ ใจค่ะแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้ม
ยังไงมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับ channel ของตัวเองไหมครับ
เอาเรียงเลยครับคุณนิวก่อนเลยฮะ
ไหนๆก็ได้มาแล้วฮะ
ก็อยากจะฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับคลิปภาคหรือแคสเกมอะไรประมาณนี้
ไปต่อคุณเมธาวีน้ำ
เมทวีน้ำ
จ๋า
มีอะไรจะฝากฝัง channel ตัวเองไหมครับ
ก็ฝาก Subscribe ฝากดูคลิปกันด้วยนะคะอืม
อ้าวอูเนอร์คิวจะฝากอะไรหรือเปล่า
อ่ะก็ขอฝาก channel แล้วก็ Subscribe ด้วยค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าคุณเอกเขาจะขอ อะไรนะแอนิเมชัน The Sim
แอนิเมชัน ไม่รู้ดิน้องก็ทำไม่รู้ทำแบบเดียวกันเปล่า
ได้
คุณเอกมีอะไรจะฝากฝังถึงน้องอูเนอร์คิว
อุเนี่ย
จริงชื่อ
โอ้
channel หนูคือ UNER Q นะคะ
อูเนอร์คิวครับคุณเอกเรียกผิดอ่ะ
อย่าอ่านผิดดิ ผมก็เรียกยูเนอร์คิวตั้งนานพี่ไม้นี่ก็มาเปลี่ยนอ้าวละ
มึงอะไรตัวเรียก อีดวก
อีโด ยังไง ขยันออกผลงานหน่อยนะครับเป็น
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูมีคลิปลงใหม่เย็นนี้ รอดูนะ
โอเคดีเลย
มาเลยอ่ะเอกเขารอเสพอยู่เนี่ย
รอเซฟ
รอเสพเลย
ยูริด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่แล้วมั้งไม่รู้สิ
โอเค แล้วครับยังไงก็ยูริด้วย
ยูริยูริ
ครับ
ขอเป็น
ทำให้เดี๋ยวทำให้
ยูริได้นะแต่ถ้ายาโยไม่ต้องเอามานะ
อย่า
เอาเอา
ยาโอเนี่ย
อย่าโอ้ยอย่าโอ้ย
นั่นแหละ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนน้อง Angel Death Game นะครับคุณนิวนะครับก็มีอยากดูพวกผลงานภาคหรือพวก Dragon Nest หรืออะไรอื่นๆใช่ไหมมีเยอะแยะมากมาย
ก็มีครับก็มีครับ
นั่นแหละครับก็สามารถไปติดตามที่ channel เขาได้นะฮะก็ แล้วก็คุณเมทาวีน้ำนะครับ <laughs> Jirou Gamer
เรียกสั้นๆก็ได้แม่
คุณเมทาวีน้ำนะครับหรือว่าน้องน้ำของเราเองนะสามารถไปติดตาม channel เขาได้ครับก็เขา cast เกมพวก ฟรี PC ไปเรื่อยนะครับจะมีเกมเสียตังค์ก็เดี๋ยวให้คุณเอกซื้อให้นะครับอีกทีนึง
ครับ อ้าว
พี่เอกคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเรียบร้อยแล้ว
ทันทีเลย
ส่วนน้อง UNER Q เนี่ยไม่ใช่ UNER นะเอก
ยูเนอร์พี่ไม้ไม่ใช่อูเนอร์
ดูยูเนอร์
อืม
ถูกแล้ว งั้นคุณน้องแพมนั่นเองนะก็สามารถตอนนี้เรามีอะไรเป็นพิเศษเป็นแบบ The Sims อย่างเดียวเลยใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นค่ะหนูไม่แอนไม่เป็น
<laughs> คนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ The Sim 3ซึ่งก็ฝีมือจัดจ้านพอสมควร
โอเคก็ขอให้น้องๆขยันสร้างผลงานขึ้นมานะครับเราเป็นคนผลิตสื่อแล้ว ยังไง มันก็สร้างความสุขความเจริญให้คนดูครับ
เฮ้ตบมือ
ความสุขอย่างเดียวความเจริญด้วยวะ
จำเริญจำเริญจำเริญ
ไม่น่าจะเจริญ
ตบมือตบมือโอ้
หรือเจริญโอเคตบมือ
เอ้ ส่วนผมก็อายุวันโนสุขังพลังนะครับบ๊ายบายลาก่อน ทั้งสามคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ไปบวชไป บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับพูดพร้อมกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ดีมาก โอ้
พร้อม
บ๊ายบาย
ดี
กันมากเลยบ๊ายบายครับ
ค่ะ
พร้อมพร้อมพร้อมกันแล้ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
พร้อมกันเหลือเกิน
ใช่
ครับบายครับบาย
ครับนะครับ
บายบายค่ะบาย
บาย
ได้ค่ะ
นะครับก็ต้อง
บายบายบายครับ
ได้
ขอบคุณน้องๆสามคนด้วยแล้ว
เอ้ย พอเหอะ
พอแล้วใช่ไหม ขอบคุณน้องๆสามคนด้วยนะเราเจอกันใหม่ว่าใครจะเป็นรายต่อไป